ไปหามนางนานเพิ่น เลยเลย ครับร้านเพิ่น ห่อนแฮง โอ้
มาก็ได้ มาสองคนก็ได้เออ
โอ้มันต่อกันบ่ได้เด้สองคน
ไปไหน มาครับกลับคืนทางนี้ก็ได้
ทำไมทางนั้น เออ
เย็นเองเย็นเอง
ฮะ
โอ้เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาไปเบื้องใด เบื้องใดพี่บ่ อ๋อ วนไปวนมา กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มาสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงพบพ่อช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันด้อยพี่น้องเนาะอ่าอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องไม้เด้อพี่น้องเนาะ อ่ามารีวิวทาสีให้พ่อแม่พี่ เอ่อ นะเนาะพี่น้องเนาะ ทาสีอ่าครีมใส่ประตูแล้วเออก็งามอยู่เด้พี่น้องเนาะ งามแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้เตอ ถ้าเฮามาได้มาใส่ทั้งพื้นทั้งหยังนี่แฮงสิคักเด้นี่เนาะพี่น้องเนาะ อืมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอืมอืม เฮ้อพี่น้องเอ้ย โอ้ทั้งสองคนเพิ่น ทาสี อ่ะสบายดีเด้อ สองคน
โอ้ยสบายดี
โอ้ย อ่าพบมาข้างนี่มันฮ้อนแฮงเนาะ ฮ้อนแฮง แดดพี่น้องเอ้ย ได้จักลำแล้วอันสีนี่มัน
สามแล้ว
สามแล้ว อืม เก็บไปเลยบัดนี้เนาะ บ่ได้ใช้แล้วสีผ้าสีหยังเนาะ โอ้ อืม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  พักแน่แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เออ หัวเพิ่นก็มาเฮ็ด คักแน่พี่น้องเอ้ย พี่ อืม คักแน่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย ออกไปทางใดก็บ่ได้ อืมฮ้อนแฮง เออเด้อ ฮ้อนอะดีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นทานี่เป็นซองสีเนาะสีครีมกับอ่าสีขาว น้องเอ้ยครีมกับสีขาว ทาแบบนั้น แต่ว่าคะทาอ่าประตู
เอาเนาะเอาเล็กมาจอดจอดเอา
ทาครบ
เล็กนิ้ว นี่นะบ่
นี่แหละพี่น้องเนาะ ก็ เหลือแต่เพิ่นมาอัน ให้ทางอันน้อง
ลักใกล้
อ่า
สิบลักเนาะ
สะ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 ไป
แต่ว่าเดี๋ยวทาสีแล้ว
แปลง พื้นแปลงหยังมันแล้วก็เท เทพื้นเทหยังเนาะพี่น้องก็พอได้ให้ลูกเพิ่นได้ นั่งเด่นนั่งหัว
ที่ทาก็เป็นอย่างนี้แต่ว่า
เออเด้อมาเทิงเฮาอยู่แดดโดดออกมาที่โดดมัวตา มัวตาแห้งพี่น้องเลย ขึ้นมาส่องมันก่อน มาเบิ่งใกล้ๆก่อน ขัดลายหูลายตาเพิ่น
แม่มาเอาเอางบปูนโลนี่ เรื่องใกล้ก่อนได้เนาะมัวเนาะ
นะพี่น้องเลย อืมเด้อ อย่างนี้ล่ะ อืม มาส่องเบิ่ง ก็คือว่า เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายังลูกบิด ยังลูกบิดประตูตัวนี้ ประตูตัวนี้ครับประตู อันนี้ ประตูห้องตัวนี้ ลำพัง น้องๆเพิ่น ทาตัวนี้ทาไปเก็บไปเก็บมาอีกมื้ออื่นมื้อพี่น้อง น่าสิแล้วเนาะ อืม นี่ว่าสีตัวนี้มันเบิดคือว่าในไรเนาะเพิ่นก็ทาบ่ได้คุงเนาะพี่น้อง มันอยู่ซอกดึบคือว่าเนี่ยพี่น้อง สิปะเลยบ่คือว่าในไร นี่อ่าพวกนี้ก็ยังเคิงเนาะพี่น้องเนาะ ยังเคิงยังบ่ได้ทา อ่า เคิงยังบ่ได้ทาตาม อันนี้ แต่ว่าสีภายในนี่ โอเค อ่า บ่ได้เปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นลูกใส่ลูกบิดแล้วทางขึ้น มันต้องมัน มันยังห่างมันล็อกบ่ได้เนาะลูกบิดก็ใส่ซื้อเนาะพี่น้องเนาะใส่เอไว้ซื้อพี่น้อง ห่าง มันห่างเนาะล็อกบ่ได้ มีแต่ใส่ก้อนล็อกเอา อืม ตัวนี้ธนาทาสีภายใน ในบ้าน อ่ามาซ่าเก็บงานนี่แหละพี่น้องเลยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเก็บงานจิกจกจอกมื้อนี้บ่เห็นเพิ่นออกมา อ่าเบิดทั้งครอบครัวเลยมื้อนี้ถือว่าน้องไม้ไข่แห้งบ่ยังบ่เซา ถือว่านี่ไดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเพิ่นบ่ค่อยสำบายเนี่ยช่วง เจ็บมาเนาะแน่ๆ อืม
แต่ว่า นอก นักและพอเพิ่นว่าใกล้แต่สองพ่อลูกเพิ่นเนาะเออ ช่วยกันช่วยกัน
อืม
เนาะ กับบ่นักหนาดอกคนเดียวดอก ลุยกันข้าวเดียวบ่ยาก
ห้องน้ำบ้านนี่พี่น้องเอ้ยห้องน้ำนี้ห้องน้ำนี้สิบ่มีช่องลมเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดผู้ใหญ่ตามจุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เขาสิอ่าอันนั้นนี่ บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี บางคนเพิ่นบ่เข้าใจว่าว่าเวียงเอ้ย คุมงานเบิ่งเฮือนน้องไม้ นั่นนั่นนั่นนี่ จังซั่นจังซี่พิมพ์บอกว่าเวียงหลายเทื่อได้ให้บอกให้เตือนจังซั่นจังซี่มันบ่แม่นนะพี่น้องเนาะให้ เอฟ ซี นี่เข้าใจนำพี่น้องเอ้ย พอเวียงเองก็ อ่าเป็นสะพานบุญเนาะสื่อสารหรือว่าถ่ายคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็ ชุดแล้วแต่อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคือกันพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นสินั่นเฮาสิไปอัน ติแนวนั้นแนวนี้บ่ได้พี่น้อง สินะ นะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเพิ่น ส่วนเมื่อวานนี้เนาะเฮาก็ได้ซื้อ เสาซื้อหยังเนาะพี่น้อง มาลงของ อ่า ผู้ช่วย สร้างพุทธเนาะเพียงเนาะ กะ ติดตามพี่น้องเอ้ย ติดตามต่อไปว่า ว่าสิได้อ่าทำไรเนาะเพียงเนาะ ว่าสิถึงขั้นใดเพราะว่า อ่าเป็นผู้ใหญ่ จากอเมริกาเนาะพี่น้องเนาะเป็นเป็นเอื้อยเนาะ อ่าที่ว่าเพิ่นให้บ่เวียงเป็นสะพานบุญ อ่าซื้อเสาสิบสองต้นนี้พี่น้อง มีแต่ว่า รอ อย่างอื่นนี่อ่าแล้วแต่เนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนหรือว่า เอฟ ซี เนาะ อยากจะซื้อ ดินบอกดินบล็อกพี่น้องเอ้ย มาให้เพิ่นเนาะ หรือว่าคนละเล็กคนละน้อย ตื่มกันพี่น้องเอ้ย เสามาสับหลาบอยู่ ต้องรอในอัน การดำเนินการเนาะอยู่ทางบ้านทางเฮือนของ ของเพิ่นนี่แหละพี่น้อง คือว่าเวียงเองนี่ก็ คือเคยบอกเคยเว้าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะหลายๆคน ก็เป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นต้องการนะเนาะ ส่วนในเรื่องดูแลงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือว่าเป็นที่ดินของเพิ่นน้ำหยังเฮาก็เจาะให้เรียบร้อยแล้ว อ่าน้ำเป็นน้ำเป็นหยังเฮาก็เจาะให้เรียบร้อย อ่าคือว่ามีหน้าที่เป็นสะพานบุญ ให้พ่อแม่เวียงเขามานั่งอยู่โฮมก่อน ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะพี่น้องส่วนในเรื่องดูแลงานนี่อ่าหรือว่าการจัดการในส่วนอ่าเบิ่งเวียกเบิ่งงานนี่บ่เวียงก็ว่าทำเต็มที่พี่น้องเนาะ แบบว่าบ่ให้ มีจุดบกพร่องหยังเลยเนาะพี่น้อง เพื่อจะให้ผู้ใหญ่นี่สบายใจในส่วนเรื่องนี้ เออ เพราะว่า เสียงหยังพี่น้องยางน้ำปลา ไก่บ่ ไก่เนาะที่ว่าอิหยัง อ่ะเนาะพี่น้อง เพื่อสิว่านั่นแต่ ส่วนเรื่องอันว่าจะแล้วหรือบ่แล้วนี่ มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะส่วนทางบ้านทางเฮือน ของอันช่างพุทธนี่ กับเมียนี่ พอเวียงเองนี่ก็เป็นสะพานบุญให้ ไปทีละขั้นตอนแต่ละหลังเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ถ้าเฮาได้เฮ็ดเฮาก็สิพยายามเบิ่งหรือว่าอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะถ้าว่ามี เอฟ ซี อยากจะช่วยเพิ่นเนาะ อ่าซื้อเหล็กบ่ ซื้อปูนบ่เนาะพี่น้องเนาะก็ อ่าติดต่อมาได้คือเก่าพี่น้องเนาะบ่เวียงเองก็สิพยายามทยอย อ่าซื้อ แต่ว่าในส่วนเรื่อง สร้างเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนเรื่องสร้างนี่ก็เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดเองคือคล้ายๆกับลุงแก้วเราเฮ็ดเฮือนลูกเรานี่แหละพี่น้องบ่ได้มีค่าสร้างหรือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีคือเห็นหรือว่าอยากจะซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ เฮาก็ซื้อให้เพิ่นกินแบบนี้นะพี่น้อง เฮาเองก็อ่าช่วยได้ซำนี้พี่น้องคือว่าเวียงเองก็ อัปเดตไปเรื่อยๆจนพี่แหละพี่น้อง หลายคน เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็ดีใจนำผู้ช่วยกับสร้างพุทธอยู่เลย ที่ว่าไร่เฮือน ได้เสาได้เลินเนาะพี่น้องเนาะ ได้เสาได้เดินได้บนอยู่บนเสาบนพักอาศัย นี่ก็เริ่มมีอ่า บ้านหลัง ที่ห้าหลังที่หกแหละถ้าบ้าน สร้างพุทธเกิดนี่หลังที่หกไปหลังที่เจ็ดที่บาง ที่เพิ่นได้ถมที่นี่นี่บ่เวียงแผนกองต่อต่อจากของน้องไม้มานี่สิมีอีกหลังนึงนี่ เป็นห้องดานลุงแก้วนี่ ต่อจากห้องน้องไม้แต่ว่าเพิ่นถมที่แล้ว ในส่วนห้องผู้ช่วยนี่ อ่าเป็นหลังที่เจ็ดแล้วนี่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าได้เกิดขึ้นนี่ อ่าแต่ว่ายังไม่ได้ถมที่ของผู้ช่วยถ้าว่าเพิ่นมีเงินมีหยังก็ เพิ่นได้นั่นอันนี้ก็เพิ่นก็คือสิถมเองเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ คือทางบ่เวียงนี่ก็บอกไว้คือเว้าหั่นแหละถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้เป็นสะพานบุญแบบ ต่อเนื่องหรือว่า รับหน้าที่ ดูแลในเขตของผู้ช่วยอีกอะ ที่พยายามออกมาให้ดีที่สุดอย่างเช่นบ้าน อ่าน้อง จ้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่างเช่นบ้านน้องจ้อยแบบ น้องอ่าดาวที่ว่าในบ่เวียงดูแลอยู่ตอนนี้ ก็คือในเรื่องค่าสร้าง ปูกระเบื้องเนาะปูกระเบื้องหรือว่าทาสีเนาะเพียงเนาะ แล้วก็ต่อเติมออกอีกอ่าคือบ้านน้องดาว คือบ่เวียงเองก็ เอาจะเน้นจะเน้นเอาในส่วนที่บ่าวเวียงดูแล หรือว่างานในส่วนอื่นก็ถ้ามันอันนั้นก็บ่าวเวียงบ่กล้า ก้าวก่ายเนาะพี่น้องเนาะ กะพยายามบอกสอนน้องๆทุกคนพี่น้องเลยว่า ให้เฮ็ดแบบไรแบบไรอ่า เพราะว่าบางเทื่อบางทีคนเฮาถ้าบ่มีผู้บอกสอนเพิ่นก็ อาจสิบ่อันนั้นนะพี่น้อง มาพี่บัดนี้ ฮ้อนแฮง เวียงเองมานั่งเบิ่งเสาเบิ่งหยัง ว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้เฮาเข้ามากะ มาพี่แต่มันบ่ค่อยมีฮ่มพี่น้อง มันบ่ค่อยมีฮ่มเฮาก็มีแต่ว่า ถ่ายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมได้ลุ้นไปนำกันพร้อมๆกัน หลายๆคนก็ให้กำลังใจมานะ มันจังนะ ทางพุ่นก็เพิ่นทาสีเนาะทางเฮือนน้องไม้ อ่าเพิ่นทาสีก็เริ่มฮ้อนแน่นะพี่น้องฮ้อนแดดฮ้อนหยังนะ เฮาก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามได้รุ่นได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำผู้ช่วยที่ได้มาอยู่กับน้องๆหรือว่า ในอ่ามาเบิ่งมาแย่งกันและพี่น้องต่อไป เนาะ ใครแต่ว่าดินแถวนี้น้ำบ่ขังพี่น้อง น้ำบ่ขังนะมัน หยังกะนะ ต้องรอติดตาม ว่ามันจะขึ้นหรือ อ่าเดือนใดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งก่อน หลักผู้ใหญ่เพิ่น อาจสิเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนแต่ละหลังนี่ มันบ่ได้จบง่ายพี่น้องเอ้ย อืม กำลังทาสีอยู่ทาง
อ่าลักบัวผมแก้วพี่น้องเนาะ ลักบัว
อ่ารอรอบรอบรอบกินข้าวเที่ยงแล้วจังสิเอาท่อลง น้องจ้อย
เอาน้ำ
อ่าหดท่ออยู่
ถามค่าสร้าง เรียกสามล้านเรียกเนาะแต่ผู้ใหญ่เพิ่นขอ อ่าก็ น้องไม้ น้องเพิ่นเฮ็ดน้ำ แก้วก็ลุกล้านหนึ่งผู้ใด เอา เนี่ยเป็นที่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 ชนะ
ยังอาบน้ำบ่
โดย
อาบน้ำให้มัน รอบบ่ายนี่ต้อง ย่อลงเด้อรอบบ่ายนี่
โดย
อ่าย่อช่วยกัน จังนั้น เพราะว่าจะได้ เทขังนี่ เอาละหัวละยังขึ้น อ่าแต่ว่าตอนแดงหรือว่ายังบ่นั่นก็ทำเอาลงแล้วอันมันยังบ่อันนั้นน่ะตอนแรงเจ้ายู่ อ่ายู่ดิน เฮน้ำนี่เข้ามาใส่แถวนี้เด้อ
โดย
อ่ามันอยากต่ำแถวดินบล็อกดินยัง เพราะว่าการเฮาลงถมนี่ก็มันสิเดืออยู่แล้วพี่น้องดินนี่เนาะ มันก็สิเดืออยู่หักเดือก็เดือบ่หลายปานใด ให้น้องจ้อยเพิ่นอันนั้นนำ เทออกนำหั่นน่ะพี่ อืม ตอนนี้กำลังเทตีน ตีนมันไว้ พยายามอ่าเบิ่งหรือว่า อัปเดตเวียกงานทำหน้าที่ของตัวเองก็ ว่าที่สุดเติบหนึ่งแหละบ่เวียงเองก็ได้ ที่ว่าเก็บเวียกเก็บงานไปทีละเล็กทีละน้อยแหละ
นี่คือทาง
จังได
เวลาของน้ำ เวลาข่าวเลยต้องอนามัยพร้อมอะไรแล้วอนามัยอยู่บ่เลยคือ ฮะ ไผเข้าต้องบอกเพิ่นอนามัยพร้อมเด้อว่าสิไผเข้าอาบไผเข้าอันใช้ ทำความสะอาดไว้มันจัง บ่เปื้อน
เรือสะแถวชมแถว
เพื่อนกับปัดอยู่บ่เอื้อยจักมื้อปัด มือแล้วเนาะ ไปติดกระลูงามเลย
ก็แล้วต้มเอิ้นบาดแดดอ่อนแดดหยังได้ต้องจอยดินแห่เด้อ อ่าต้มเข้าไปมันใส่เฮาใส่ซำใดซำใดอยู่ดินนั่นมา ว่าดินแห่ดินแพงนะดินแห่ บ่พอมันบ่พออยู่เฮาก็ถ้ามันนั่นเฮาก็สิได้ไล่เบิ่งเนาะ
แม่
อ่าซื้อก็ซื้อน้อย ซื้อเต็มรถก็มันแพง เอาต้มเอาน้ำใหม่มันยางยาย ต้มเข้า อ่าฮ้อนแฮงอะดิมื้อนี้
โอ้สวยไว้
นับมื้อแล้วจักหน่อยเดือนสี่เดือนห้านี่แฮงเต็กนี่ ได้ออกมาเบิ่ง ตอนเช้า เว้นกับมื้อแล้ว ฮ้อนอยู่กับบ่ได้เลย
ใส่กกบกแล้วกกบกต้นเดียวแล้ว
กบกก็จักหน่อยแฮงใบมันแฮงเริ่มดนลงเลย จักหน่อยเดือนสี่เดือนห้าใบไม้เริ่มร่นแล้วก็บ่แม่นเดือนห้าผู้เริ่มจากปงเดือนสี่นี่เริ่มร่นบ่ได้นี่
น้องปลาแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ย
คาแล้วตัวน้อง ลงแห ตาย
น้องบ้านน้องน้ำมันนั่น โอ้ย แรงได้บ่ายมาทางนี้ผมอยู่ดอกนั่นมันมันฮ้อน เนี่ย เปลี่ยนสี
ตอนค่ำตอนที่ค่ำแดดนอนท่าเลย
ตอนเช้าทาแต่เช้าทำสิทา
ตอนเช้าเอ้า มันขึ้นมาใหม่ พี่เพี้ยเลยเช้า
อืม
มันขึ้นมาใหม่ฮ้อนเลยได้แดดขึ้นมาตอนเช้าเลย
ฮ้อนแล้วมัน
ฝนสิตกเลยวันที่เท่าไหร่เพิ่นว่าฝนสิตก
จังว่าแหนะ สิตกอยู่บ่ยามนี่กะ
ตกได้เขาว่าเขาว่าวันที่
ฮะ
ที่สิบสองบ่
บ่ตกนะ
สองหาวันที่สองหาฝนตก สามมื้อ
คือว่าเป็น ไผหยิบเดียวไปทางใดมึงอายมัน อายเดะ
ตกนี่ก็โอ้โธ่ เย็นแล้วแห้งฮ้อนแล้วฝนตกมื้อนี้เนาะ
เฮงอันนั่นแหละ
อาดินขึ้นมาโอ้โธ่ น้องหลาสู้สู้แดดนะ
เนี่ยโตอันโตนั่นน่ะโตอยู่ในนั่นมันสีมันเบิดบ่คือว่านั่นน่ะ
ก็ได้
ตัวประตูขอบประตูน่ะ
น้ำมันท้า
พอสีอันภายในนะ
สีเพิ่น
สีน้ำมันนะสีใหม่นะ
เมื่อไร
พอดีเบิดเลย
เบิดแล้ว
อ๋อเพิ่นยาบ่
เบิดอย่างนี้ยกเลิกบ่ท่าเลยเพิ่นว่า
อ๋อ ฮ้อนอะลี จน มัวตา
หาหาน้องล้านบ่
หามไปทางไหนบัด
หาหามาใส่มันมาเก็บเก็บของกบ
โอ้
ไปน้องจ้อย
ไปหามทางด้านเพิ่น
บ่เวียง
เลยเลย ครับด้านเพิ่น ฮ้อนแฮง โอ้
มาก็ได้ มาสองคนก็ได้เออ
โอ้มันต่อกันบ่ได้เด้สองคน
ไปไหน มาครับกลับขึ้นทางนี้ก็ได้
ไปมาทางนั้น เออ
เย็นแฮงเย็นแฮง
ฮะ
โอ้เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาไปเบื้องใด เบื้องแรกพี่บ่ อ๋อ วนไปวนมา เก็บไปบาทเดียวแล้วบาทนี้
โอ้ได้
เก็บไปบาทเดียวแล้วมันจัง
โจ้มาทางเดินทางนี้บ่
บ่ได้ห้ามทางด้านหลายเทื่อ
อยู่ได้อยู่สี่ครับ
ชำนี้ได้พอดีเบิ่งหาห้องห้องจะดีนะตีนมัน จนเอามาเงืองับแล้ว
ก็ให้ได้เลย
อืม นี่เคียง อ่า
เก็บของ
ทางนี้ได้มันสิเทิงบ่นี่
ได้เยอะ
ฮะ
เยอะ
เห็นวะ เดี๋ยวหน่อยมาบ่ถึงของขอบวงกบพี่
ได้ได้
มันบ่เครื่องกลาง เบิ่งได้ระวังนะ ได้บ่อ่า ได้แล้วโอเคแล้ว
พอดีมาก็เอามาซื้ออีก
อืมๆเออฮ้อนน่ะดีพี่น้องเอ้ยเนาะ มานี่พี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย ฮ้อนน่ะดีคลิปนี้ก็สิขอจบลงไปก่อน อ่าพบพ้อในคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องทางบ้านเฮือนของน้องๆและน้ำมือแห้งสี ฮ้อนขึ้นไปมื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ